ขอเสียงให้ซิซี่หน่อยครับผม
ต้องนิ่งประมาณไหนนี่กว้างไปใช่เปล่าหรือต้องทำนานเงาให้เขาเอาใจใส่
เมื่อตะกี้น่ารักแต่อีกแป๊บก็น่าอยากเธอดูสับสนเมื่อตะกี้ยังเข้าใจแต่ตอนนี้เขากลายเป็นคนละคน
เอ๊ะหรือต้องแกล้งงอนถ้าเขาไม่งอล่ะหรือเขาไม่สานนะเนี่ยเธอสะพานอยู่
นี่จะยิ่งไม่เจ้าชู้ยิ่งคิดยิ่งไม่รู้เธอดูอยากไป ยิ่งจะลองใกล้ชิดยิ่งไม่สนก็ยิ่งคิดถึงเธอทำไม
อยากให้เธอได้ลองเข้ามาเข้าใจ
อยากเข้าไปข้างในข้างในใจเธอเสียที
ยิ่งห้ามใจเท่าไรเท่าไรใจทันที
ใจทั้งใจที่มีก็มีแค่เธอเท่านั้น
รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนน
อยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do
รักนี้ยังต้องฝึกเหมือนมีเธอเป็นครู
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่ก็บอก yes I'm fine
รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do รักนี้ยังต้องฝึกเหมือนมีเธอเป็นครู ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่ก็ yes I'm fine
ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากนะครับผม Love you guys จอยครับ
โอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้วลูกเอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆที่เอ็นดูผมขอบคุณครับ
อ้าว谢谢你
ครับ
감사합니다
เป็นไงครับทุกคนครบรอบ
ห้าปะ
6 เดือน
หกโอเคผมตก
อุ้ยยัง baby อยู่เลยนะเนี่ย6 เดือน
ขอบคุณครับพี่
เด็กยัง6 เดือนเองเหรอ
ก็
ผมไม่มีมุกพี่ <laughs> ไม่มี
ส่งให้ผิด
ไม่ใช่ครับหมายถึงครบรอบ
คนปะ
6 เดือนที่เราได้feat กับซิซี่ไง ถ้าใครได้ดูพวกเราตอนพฤษภาใช่ไหม พฤษภานะครับเรามี
April
April เมษายน
เมษา
ไม่ใช่
ฮัลโหลหนุ่มๆสาวๆ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ขออนุญาตแทรกกลางสักเล็กน้อยนะคะ เอาเป็นว่าอยู่กับพี่สไปนะตรงนี้ ขึ้นมาที่จะมาร่วม benefit กันแต่ก่อนอื่น เอาเป็นว่าหนุ่มๆซับหน้าซับตากันสักเล็กน้อย เพราะว่าออกมาพี่จะขออนุญาตให้ทั้งหมดเนี่ยหล่อๆกันนะจ๊ะอ่ะซับหน้าซับตาด้านข้างก่อน